เกมนี้สอนให้รู้ว่า
ตอนนี้รู้ว่าอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยครับ
ปรบมือสิครับรออะไร เป็นข้อคิดดีๆที่เราได้จากการเล่นบอร์ดเกมการเงินจาก Findice ครับ ครับผมหลังจากเสร็จงาน Thairath Money ที่โคราชนะครับ เราก็ไปกันต่อกับสถานีต่อไปนะครับ Next Station ThaiPFA นะครับศูนย์อบรมต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทยในการจัดอบรมและพัฒนาหลักสูตรนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ครับ หลังจากที่เราไปตามติดนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ที่จัดบูธที่ไทยรัฐที่โคราชนะครับ เราก็มาที่งานเทศกาลหนังสืออุดรธานีครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับ มาตามหา ซี เอฟ พี ที่มาเปิดบูธสอนการเงินเด็กผ่านบอร์ดเกมการเงินอย่าง Findice นะครับ ซึ่งก็เช่นเคยนะครับ ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามนะครับ คนเข้าบูธฉ่ำมาก เอาแบบนี้ ทุกคนอาจจะเบื่อผมพากย์เสียงแล้ว ให้ภาพเล่าเรื่องไหม เนาะ ชอบไหม ถ้าชอบคอมเมนต์บอกได้เลยนะอ่ะไม่ชอบกันนี่นาพากย์เสียงต่อไป รากฐานการเงินที่มั่นคง ต้องเริ่มปลูกตั้งแต่ต้นกล้าเล็กๆแบบนี้แหละครับ บอร์ดเกมการเงินถือเป็นตัวเชื่อมที่ดีอย่างหนึ่งในการเชื่อมความสนุกและสาระทางการเงิน ปลูกฝังตั้งแต่รากฐานเพื่อให้ต้นกล้าเล็กๆของพวกเราเติบโตไปอย่างแข็งแรงครับ ขอเสียงปรบมือให้นักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี อย่างคุณกานต์ Findice ด้วยครับ มาฟังความรู้สึกหลังจากที่น้องๆได้เล่นเกมกันครับ
ได้ความรู้เกี่ยวกับว่าต้องเตรียมเงินลงทุนไว้ แล้วก็บริหารจัดการเงินให้ดี คำนึงถึงความปลอดภัยที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับ
ก็ดวงเน้นๆเลยครับตอนนี้รู้ว่าอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยครับ
ใช่การออมแล้วก็วางการวางแผน ถ้าจั่วเจอการ์ดที่แบบโชคร้ายก็โชคร้ายไปด้วย มันมาแบบไม่คาดคิดด้วย
ในฐานะน้องคนสุดท้องนะครับ ก็ ได้ความรู้นะครับ ได้ความรู้เรื่องของ การเงินนะครับ แล้วก็ รู้วิธีการเก็บออมนะครับ รู้วิธีการลงทุนนะครับ ก็ จะเอาความรู้ตัวนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่ออนาคตต่อไปครับ